สวัสดีครับ ผมบิ๊ก Kamphee บุญศรีวงศ์วันนี้เรามาอยู่กันที่ถนนบรรทัดทอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าเราจะมาร้านอาหารสตรีทฟู้ดร้านไหน ไปดูกันเลยครับ ครับรบกวนเฮียช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋ออ่าชื่อตีอะชื่อเล่นชื่อตี
อ๋อ
ชื่อชื่อจริงชื่อขจิต
ครับ
อ่าเมธาพิรุณโชคครับ
แล้ว ครับแล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
นี่เปิดมาเกือบสองปีแต่ว่าขายขายก่อนขายอยู่ที่เยาวราชแล้วมาเปิดเพื่อที่นี่เพิ่ม
ครับ อ๋อเพิ่งย้ายมาที่นี่หรือว่าเปิดเปิดเป็นสองสาขาเลยใช่ไหมครับผมครับแล้วทำไมเฮียถึงเปิดเป็นร้านบะหมี่ปูครับผม
ไม่ได้ย้ายเปิดเพิ่ม ครับผม อ่าเมื่อก่อนคือขายอยู่ที่เยาวราชขายมายี่สิบสี่ยี่ปีนี้ปียี่สิบห้าแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยมาขายต่อที่นี่อ่า
ก็คือเพิ่มมาเป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
อ่าแล้วอย่างนี้เฮียใช้เทคนิคอะไรครับในการเลือกวัตถุดิบมาทำเป็นบะหมี่ปูครับผม
อ๋อปูก็เราซื้อปูแพงหน่อยอะปูมันเป็นมีมีเนื้อมีเนื้อหน่อย
อ๋อ
แต่ช่วงนี้มันพายุเข้าปูมันเลยกลายเป็นเลือกไม่ค่อยได้เลยกลายเป็นตก
อ๋อมันมันเลยหายาก
อ่า
ครับ อ่า แล้ว เฮียครับสำหรับ ปัจจุบันที่มีเกี่ยวกับปัญหาเรื่องร้านอาหารสตรีทฟู้ดเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเฮียคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ
อ่า อ๋อ ก็ดีอ่ะมันก็มันได้ลูกค้าจะได้มีตัวเลือกไง
ครับผมแล้วอย่างนี้เฮียมีวิธีการปรับตัวไหมครับ
ก็เข้ากับพวกไลน์แมนอะไรพวกแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเราทำสัมพันธ์กับ ไลน์ แมนกับพวก Grab อย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
ครับสุดท้ายก็เดี๋ยวให้เฮียช่วยแนะนำเส้นทางการมาทานที่ร้านหน่อยครับแล้วก็ ชวนคนดูมาทานหน่อยครับ
อ๋อก็ให้ลองมาทานดูฮะถ้า อร่อยแล้วค่อยยกให้ว่านเลย
เดี๋ยวครับเส้นทางอยู่อ่าเส้นทางอยู่ประมาณตรงไหน
อ่ะ อ่า ก็อยู่ถนนบรรทัดทองอ่ะอยู่ระหว่างจุฬาสิบหกกับสิบแปด
ได้ครับผมงั้นผมต้องขอขอบคุณเฮียมากเลยนะครับที่ให้อ่าผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์วันนี้ครับผมขอบคุณครับ
อ่า ครับผมอ่า อ่า ครับครับครับขอบคุณครับ
วันนี้เราก็ได้มาอิ่มอร่อยกับบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งร้านเฮียเส็ง ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ